สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่อง Amazon นะคะ ระวังล้มนะเดี๋ยวไปเล่นข้างนอกไปไปเล่นข้างนอกไปไปจับยุงข้างนอกไป อันนี้คืออะไรเขาเรียกว่า water table ซื้อจาก Amazon ราคา1มังนิดๆนะคะ1มังก็คือประมาณ 3,500 บาท อันนี้ซื้อ1,000นิดๆนะคะ ก็คือราคาตกอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท หาซื้อยากมากเลย ถ้าคงที่เมืองไทยน่าจะถูกกว่านี้ เดี๋ยวจะไว้ให้เด็กๆเล่นตอนซัมเมอร์นี้ นี่นะคะเป็นของนำเข้า มันแพงเพราะว่าญี่ปุ่นมันนำเข้าเลยแพง นี่นะคะ ลงทุนเพื่อลูกเพราะว่า เผื่อไว้ทดแรงได้ เดี๋ยวเราดูกันเลยว่ามันน่าสนุกขนาดไหนเหมาะสำหรับเด็ก 11 1ขวบครึ่งเดี๋ยวได้1ขวบ8เดือนแล้ว Made in China เหมือนเดิมนะ แต่ว่านำเข้าโดย Costco Japan นะ ครับกาแฟนะ ขอบคุณครับได้เร็วดูของเล่นใหม่เนี่ยอยู่ได้ดูของเล่นใหม่ดิได้ ของ Costco อันนี้เป็นของจีน Costco ไปเล่นเลยนะอยู่ได้นะ ปกติก็จะไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ลูกเท่าไหร่นะ ไปเล่นข้างนอกครับเดี๋ยว
ขอบคุณที่ติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย